วัยทำงานนะคะ ทั้งที่เป็นคนโสดและคนมีครอบครัวที่กำลังมองหาคอนโดใจกลางพระราม 9 New CBD กับราคาเริ่มต้นเพียง 3.49 ล้านบาท
และส่วนกลางโดดเด่นครบทุกไลฟ์สไตล์ด้วย Graffiti และ Sculpture จากศิลปินระดับประเทศ
แถมมีห้อง Hybrid เพดานสูงถึง 4.5 เมตรนะคะ ที่โครงการ Ideo Rama 9 Asoke ค่ะ สวัสดีค่ะ จิ๊บ CEO Wealth Estate ค่ะ
สวัสดีค่ะ พาจากอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าทำเลพระราม 9 ค่ะ เป็นทำเลที่คนสนใจซื้อสังหากันเยอะมากๆ ด้วยเป็นทำเลที่ราคาสังหายังไม่เพิ่มสูงมากนักนะคะ ราคาจับต้องได้ค่ะ แต่ในทำเลนี้ค่ะมีคอนโดเยอะแยะมากมายเลยนะคะ คอนโดไหนจะมีผลตอบแทนและการลงทุนเท่าไหร่ คอนโดไหนน่าอยู่ขนาดไหนนะคะ วันนี้จิ๊บจะมาวิเคราะห์ให้ฟัง ถ้าใครอยากจะปรึกษาเป็น private consult ก็สามารถติดต่ออสังหาเรื่องจิ๊บๆมาได้เลยนะคะ
และสำหรับวันนี้นะคะ โครงการนี้เราจะพาไปดูว่าส่วนกลางมีความน่าสนใจและมีแบบห้องให้เลือกเยอะขนาดไหน ตามพวกเราไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับโครงการ Ideo Rama 9 Asoke นะคะตั้งอยู่บนถนนพระราม 9 ค่ะ แยกอสมท ซึ่งแน่นอนพอพูดถึงทำเลพระราม 9 ค่ะ เป็นทำเลที่เรียกได้ว่าทุกคนนะอยากจะมีอสังหาในทำเลนี้ ด้วยความที่ 1 คือเป็นทำเลย่านธุรกิจนะคะ New CBD ที่รายล้อมไปด้วย Office Building เยอะแยะมากมายเลย แถมโครงการนี้ค่ะสามารถเดินทางได้ง่ายนะคะ ทั้ง MRT BTS แล้วก็ Airport Link ค่ะ เพราะที่นี่ค่ะห่างจาก MRT พระราม 9 เพียง 450 เมตรเท่านั้น ใครที่ใช้รถไฟฟ้าสายสีเขียวก็เดินทางง่ายค่ะ เพราะสามารถเชื่อมต่อไปที่ BTS นะคะ อโศกเพียง 2 สถานี และสำหรับใครที่ใช้ Airport Link ค่ะ ก็สะดวกมากๆ เพราะเพียง 1 สถานีนะคะ ก็ไปถึง Airport Link มักกะสันแล้วค่ะ ใครที่ขับรถนะคะ ก็ขึ้นทางด่วนได้ง่าย ไม่ว่าจะออกไปทางโซนบางนา หรือว่าจะเข้าเมืองนะคะและชีวิตคนเมืองอย่างเราค่ะ แน่นอนนอกจากเรื่องของการเดินทางแล้ว เรื่องของแหล่งช้อปปิ้งหรือไลฟ์สไตล์ก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ ย่านนี้จิ๊บพูดเลยนะ <laughs> จริงๆเดินไปเซ็นทรัลพระราม 9 ก็ได้ถ้าอยากจะออกกำลังกายไปด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครมีอยากชอบสตรีทฟู้ดหน่อยก็มีจ๊อดแฟร์นะคะ หรือสายไอทีนะคะก็มีฟอร์จูนด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะไปเทอร์มินอลก็เพียงแค่ 2 สถานีเท่านั้นเองนะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์คนที่ใช้ชีวิตแล้วอยาก work life balance ไปพร้อมๆกันค่ะ เวลาที่เราจะซื้อที่อยู่อาศัยค่ะ มันจะต้องดูปัจจัย 2 อย่างด้วยเนาะถ้าเราซื้ออยู่เองก็ต้องดูว่าทำเลไหนที่เราซื้อแล้วเดินทางสะดวก แต่สำหรับนักลงทุนค่ะ เราจะดูว่าทำเลไหนที่มีการเติบโตของอสังหาทั้งเรื่องของราคาและศักยภาพในย่านนั้น ย่านนี้นะคะ ถือว่าเป็นย่านที่มี office building ชั้นนำเยอะแยะมากมายกว่า 10,000 ตารางเมตรในย่านนี้นะคะ ที่สำคัญค่ะในเรื่องของตลาดเช่าค่ะ รู้ไหมคะว่าทำเลพระราม 9 ถูกค้นหาเยอะเป็นอันดับต้นๆนะคะ ในทุกๆแพลตฟอร์มอสังหาอย่างเช่นของ Living Insider เองนะคะ มีการค้นหาทั้งเรื่องของการซื้อนะคะ รวมถึงการเช่านะคะ อยู่ในอันดับ top 5 ตลอด ซึ่งข้อมูลรายละเอียดพวกนี้นะคะ ใครที่เป็นสายนักลงทุนแล้วอยากให้ทีมของจิ๊บนะคะ ได้ private consult นะคะ ไม่ว่าจะอยู่เองหรือลงทุนนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลย เพราะเรานะคะมีทีมงานในการหาอสังหาในย่านพระราม 9 อโศกนะคะ ให้เหมาะกับความต้องการของเพื่อนๆที่กำลังอยากจะซื้ออสังหาค่ะ
สำหรับโครงการ Ideo Rama 9 Asoke นะคะ เป็นโครงการจาก Ananda Development บนเนื้อที่ประมาณ 5 ไร่ค่ะ เป็นอาคาร high-rise สูง 36 ชั้นนะคะ 1,216 ยูนิตค่ะ มีที่จอดรถ 43%แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ยังมีทาวน์วิลล่าบริเวณด้านหน้า แล้วก็จะมี 7-Eleven มาเปิดเร็วๆนี้ด้วยค่ะ
สำหรับห้องนะคะที่นี่มีความน่าสนใจคือปกติแล้ว Ideo จะทำห้องมาในลักษณะห้องเล็กๆนะคะ แต่ที่นี่ค่ะมีห้องนะคะให้เลือกหลากหลายแบบที่สำคัญมีห้อง Hybrid ด้วยค่ะทุกคน ส่วนเรื่องของส่วนกลางที่นี่จัดเต็มมากๆ อย่างที่บอกไปที่นี่เหมาะทั้งรูปแบบของคนที่อยู่คนเดียวและครอบครัว ส่วนกลางที่นี่เลยถูกออกแบบให้ทั้ง work life balance ไปพร้อมๆกัน มีส่วนกลางที่ตอบโจทย์ทั้งคนที่เป็นเด็กๆ น้องๆนะคะ รวมถึงผู้ใหญ่นะคะที่สามารถนั่งทำงานก็ได้ ออกกำลังกายก็ได้หรือใน activity ต่างๆ มากมายเลยนะคะ พูดมาขนาดนี้แล้วจะน่าสนใจขนาดไหนตามจิ๊บนะคะ แล้วก็น้องพลาวไปชมส่วนกลางกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ส่วนกลางที่นี่นะคะเป็น Triple Facility มีทั้งหมด 3 ชั้นนะคะ เริ่มตั้งแต่ชั้นล็อบบี้ชั้น 36 แล้วก็ชั้น 36M ค่ะ
สำหรับส่วนกลางนะคะ ชั้น 1 เริ่มตั้งแต่ล็อบบี้นะคะ จะมีที่นั่งรองรับให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถมานั่งทำงานหรือว่านัดพบปะพูดคุย แล้วก็จะมีส่วนของ co-working space แล้วก็ meeting room 3 ห้องนะคะ ซึ่งจะมีจอแล้วก็ปลั๊กรองรับสำหรับการทำงานและการประชุมค่ะสำหรับด้านขวาของอาคารนะคะ จะเป็นลานแล้วก็มีสวนค่ะ เป็นสนามเด็กเล่น เพื่อนๆเนี่ยสามารถมานั่งเล่นเล่นสเก็ตบอร์ดโรลเลอร์เบลดได้เลยค่ะ
รวมถึงมีแป้นชุดพาด้วยนะคะ ก็อารมณ์เหมือนเด็กสยามสมัยก่อนนะคะ ก็มาใช้พื้นที่ส่วนนี้ได้เลยนะคะ และขึ้นมานะคะในส่วนของชั้น 36 ค่ะ เป็นชั้นที่ส่วนกลางจัดเต็มมากๆนะคะ เริ่มตั้งแต่ Hybrid Sky Pool ค่ะสระว่ายน้ำที่นี่ยาวถึง 30 เมตรค่ะทุกคนตีกันเชียงกันเหนื่อยเลยแหละ และที่สำคัญที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่นะคะ คือมี Aqua Bike ค่ะ ซึ่งเอาไว้สำหรับคนที่อยากจะออกกำลังกายใต้น้ำนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องเข่านะคะก็สามารถใช้บริการที่นี่ได้เลยนะคะ แล้วก็มี Multi Purpose Room นะคะ Social Club ค่ะ ที่มี Activity มากมายที่สามารถใช้งานได้นะคะ รวมถึงมี Working Space นะคะ ที่รองรับการทำงานแบบ Work from Home Work from Condo ค่ะ และก็มี Co-Kitchen เอาไว้โชว์ฝีมือ ใครอยากทำอาหารที่นี่ก็สามารถจองกับนิติบุคคลมาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เลย ที่สำคัญค่ะ ห้องบนชั้นนี้นะคะ วิวสวยมากๆค่ะทุกคนสามารถมา ดูวิวนะคะพระราม 9 นะคะได้ทั่วเลยนะคะ รวมถึงยามเย็นเนี่ยหันไปทางทิศตะวันตกก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกดินสวยมากๆเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีบ่อบอลสำหรับเด็กๆนะคะ แล้วก็สไลเดอร์นะคะ อันนี้บอกเลยนะ ไม่จำกัดอายุไม่จำกัดน้ำหนักด้วยก็ลื่นลงมาได้เลยจ้า
ค่ะนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีส่วนของ Amphitheater นะคะซึ่งเป็นที่นั่งที่มีลักษณะเป็นขั้นบันไดค่ะด้านบนมีจอโปรเจคเตอร์นะคะสามารถเอาไว้ฉายสไลด์ทำงานหรือเปิดหนังฟังเพลงได้ด้วยค่ะ
ด้านบนนะคะก็จะมีในส่วนของชั้น 36M นะคะที่เป็นในโซนของออกกำลังกายค่ะก็คือที่นี่คือแบบออกกำลังกายแบบไม่ต้องไปใช้ฟิตเนสข้างนอกเลย เพราะมีอุปกรณ์จัดเต็มสุดๆเลยนะคะ รวมถึงมี virtual exercise class นะคะและ boxing zone ให้ด้วยค่ะ
ค่ะและชั้นบนสุดนะคะ Rooftop Garden นะคะเป็นสวนที่ยาวตลอดแนวอาคาร 120 เมตรเลยค่ะเพื่อนๆสามารถมานั่งทำกิจกรรมชมพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกชมวิวเมืองได้ 360 องศาเลยค่ะ สำหรับห้องแรกที่เราจะมาดูกันนะคะเป็นห้องสตูดิโอขนาด 25.5 ตารางเมตรค่ะที่นี่ใช้ digital door lock ของยี่ห้อ Samsung นะคะแล้วก็ส่วนแรกที่มาดูเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนครัวถึงห้องนี้จะเป็นห้องสตูดิโอขนาดเล็กแต่ว่าก็เป็นครัวปิดนะคะเหมาะสำหรับคนที่ชอบทำอาหารให้อาหารเนี่ยไม่ส่งกลิ่นไปรบกวนห้องนอนค่ะที่นี่จะใช้เคาน์เตอร์เป็นหินสังเคราะห์นะคะแล้วก็จะมี built-in ตู้ไว้ให้เรียบร้อยเจาะช่องไมโครเวฟแล้วก็เครื่องซักผ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ hob hood แล้วก็ sink จะเป็นของยี่ห้อเทก้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูห้องนอนกันค่ะ ห้องนอนที่เนี่ยเหมาะสำหรับอยู่ 1-2 คนวางเตียง 5 ฟุตได้กำลังดีเลยค่ะ มีโซฟาเล็กๆนะคะ สามารถนั่งดูทีวีได้สบายเลยสำหรับตู้ตรงนี้ก็ built-in มานะคะ โครงการให้มา แล้วก็วางโต๊ะริมหน้าต่างได้เหมาะสำหรับคนที่ work from home ค่ะ และสำหรับห้องนี้นะคะเป็นห้อง One Bed Hybrid ขนาด 34 ตารางเมตรค่ะที่มีส่วนของห้องนั่งเล่นอยู่ชั้นล่างแล้วก็มีส่วนของห้องนอนอยู่ชั้นบนให้มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นค่ะ
จริงๆแล้วข้อดีของห้องไฮบริดนะคะคือพื้นที่ด้านล่างเนี่ยเมื่อกี้น้องพาวบอก 34 ตารางเมตรนะแต่ว่ายังไม่ได้รวมพื้นที่ไฮบริดข้างบนค่ะทุกคนซึ่งมันไม่ได้รวมอยู่ในโฉนดนะคะแต่เป็นพื้นที่ใช้สอยที่น่าสนใจเลยคือมันเป็นชั้นลอยขึ้นไปใช่ไหมคะแล้วก็มีในส่วนของเตียงสามารถวางจัดใส่ได้เลยนะคะแล้วก็เพดานข้างบนเนี่ยจะสูงประมาณ 2 เมตรด้านล่างตรงห้องนั่งเล่นเนี่ยคือโปร่งมากๆค่ะทุกคนสูงประมาณ 4.5 เมตรค่ะและข้อดีอย่างหนึ่งคือไม่ต้องคิดค่าส่วนกลางพื้นที่ด้านบนก็ประหยัดค่าส่วนกลางไปนะคะแล้วเราก็ได้พื้นที่ด้านล่างที่ค่อนข้างโอโถงนะคะที่สำคัญเมื่อกี้ 34 บอก 1 ห้องนอนนะแต่จริงๆถ้าใครจะประยุกต์ห้องด้านล่างนะคะในห้องตัวอย่างนี้คือทำเป็นห้องทำงานนะคะแต่จริงๆแล้วสามารถปรับเป็นอีกห้องนอนหนึ่งก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ มาในส่วนของห้องที่จิ๊บชอบที่สุดของโครงการนี้ค่ะทุกคนคือ 2 ห้องนอน เป็น 2 ห้องนอนที่หน้ากว้างแล้วก็ใหญ่มากๆนะคะ 90 ตารางเมตรค่ะ คือถ้าคอนโดใหม่ๆเดี๋ยวนี้จะทำมาไซส์ค่อนข้างเล็กเลยนะคะ แต่ห้องนี้ค่ะคือหน้ากว้างไม่พอครัวใหญ่และมีพื้นที่ใช้สอยที่ดีมากๆ ในจุดแรกที่เข้ามาเลยก็จะเจอในส่วนของครัวนะ ครัวใหญ่มากเป็น L shape นะคะ เป็นเตาไฟฟ้า 4 หัวด้วยก็ทำอาหารกันแบบเลี้ยงทั้งครอบครัวได้เลยสบายๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เองเนี่ยจะสามารถจัด setting ที่นั่งสำหรับทานข้าวได้ 4-6 ท่านเลยนะคะ อันนี้คือโครงการเก๋มากใส่แบบ chandelier ตรงกลาง เหมือนอารมณ์อยู่บ้านมากกว่าคอนโดอีกค่ะทุกคน Living Area นี่ถือว่าเป็นส่วนกลางหรือเป็นจุดศูนย์รวมของคนในครอบครัวเลย พื้นที่ตรงนี้คือกว้างมากๆ ที่สำคัญค่ะ มีกระจกนะคะ ที่เป็นบานใหญ่ทำให้รับแสงและรับลมได้เต็มที่นะคะ แล้วก็อย่างห้องตัวอย่างห้องนี้ค่ะ คือวิวเคลียร์มากนะคะ วิวเมืองสวยมากๆ ที่สำคัญคือมีระเบียงเชื่อมจากห้องนั่งเล่นไปได้เลยนะคะ การจัดวางของห้องเนี่ยจิ๊บถือว่าทำออกมาได้ดีนะ คือปกติห้องมันจะหน้าแคบมันจะใส่โซฟาที่เป็น L shape ไม่ได้ แต่ห้องนี้ค่ะ โครงการเนี่ยจัดเตรียมเป็นโซฟาประมาณ 2-3 ที่นั่งนะ แต่จริงๆ สามารถใส่เป็น L shape ได้เลย นอกจากนั้นใครที่ work from home ยังมีพื้นที่เหลือค่ะ ตรงนั้นค่ะ จะ build in เป็นชั้นเก็บของก็ได้ หรือจะ build in เป็นในส่วนของโต๊ะทำงานก็ได้ ยังไม่พอค่ะสำหรับสายดูหนังดู Netflix ชอบมากๆเลยนะ ตรงนี้นะคะ สามารถใส่จอทีวีขนาดใหญ่ได้เลย อย่างโครงการเนี่ยจัดเตรียมไว้ประมาณ 55 นิ้วเนาะหรือจะใส่ใหญ่กว่านี้ก็ได้ และยังมีพื้นที่เหลือๆในการ build in ชั้นเก็บของได้ด้วยค่ะ ส่วนพื้นถึงเพดานนะคะสำหรับห้องที่เป็น simplex แบบนี้สูงประมาณ 2.7 เมตร ก็ถือว่าไม่ได้เตี้ยเลยเนาะแล้วก็ทำให้ห้องดูโปร่งมากๆเลยค่ะ ที่นี่เป็น 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำหนึ่งก็จะอยู่ด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นห้องที่ไว้ให้แขกใช้งานร่วมกันได้นะคะ หรือว่าห้องนี้ที่เชื่อมไปก็จะเป็นห้องนอนแรกนะคะ และนี่ทุกคนชอบมากๆ คือพื้นที่ในคอนโดส่วนใหญ่จะไม่มีที่เก็บของใช่ไหมแต่นี่ค่ะมีห้องเก็บของจ้ะนี่จริงๆ ใหญ่มากนะ ใครที่มีของยงของเยอะนะคะ ยัดเข้าไปได้เลย หรือว่าถ้าใครรู้สึกว่าห้องนี้เล็กเกินไปค่ะทุกคน เราสามารถซื้อห้องข้างๆแล้วตีทะลุไปเป็นอีกห้องหนึ่งได้เลยนะคะ ห้องแรกนะคะเป็น second bedroom ไม่ใช่ master นะทุกคน แต่ห้องใหญ่มากคือใส่เตียง 5-6 ฟุตได้เลยนะคะ ยังมีพื้นที่เหลือๆใส่ในส่วนของโต๊ะข้างเตียงได้ด้วย แล้วก็สามารถใส่โต๊ะทำงานหรือใครจะเปลี่ยนเป็นทั้งโต๊ะทำงานโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้นะคะ แล้วก็มีช่องกระจกตรงนี้นะคะ ก็คือบานใหญ่มากรับแสงรับลมได้เต็มที่ แล้วก็ส่วนของโครงการเนี่ยก็จะเตรียมในส่วนของตู้เสื้อผ้า built-in เต็มบานมาให้แล้วค่ะ โอ้โห และนี่คือห้อง master ค่ะ master แบบ master จริงๆ คือใหญ่มาก ใหญ่เหมือนจะเป็นห้องสตูดิโออีกห้องนึงเลยค่ะทุกคน คือเข้ามาเนี่ยเตียงที่เขาใส่เนี่ยประมาณ 6 ฟุตแล้วนะคะ และยังมีพื้นที่เหลือๆค่ะทุกคน สามารถใส่ daybed ได้เลย หรือใส่โซฟาได้เลย เหมือนเป็นแบบมุมพักผ่อนภายในห้องได้นะคะ และที่สำคัญห้องนี้ค่ะ เป็นห้องมุมใช่ไหมคะ หน้าต่างค่ะก็จะเป็นหน้าต่างแบบ corner นะคะ กระจกนะคะบานใหญ่เข้ามุมเพราะเป็นห้องมุมเนาะทำให้สามารถแบบมองวิวพระราม 9ได้เลยนะ และเชื่อมมายังจุดนี้ค่ะทุกคน นี่ เหมือนเป็นแบบโหทั้งจริงๆ คือ built-in ตู้เสื้อผ้าได้ใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็มีพื้นที่นะคะ ตรงนี้เขาจัดเตรียมเป็นเหมือนกับอารมณ์โต๊ะเครื่องแป้งเนาะ หรือถ้าใครอยากได้พื้นที่ในส่วนของห้องทำงานภายในห้องนอนใหญ่อีกที่หนึ่งนะคะ ก็สามารถทำเป็นโต๊ะทำงานได้เช่นเดียวกันค่ะ ห้องที่เป็น rare item ของโครงการนี้นะคะ คือห้องนี้เลยค่ะทุกคนเป็น 2 ห้องนอน Hybrid ค่ะ พื้นที่ด้านล่างนะคะอยู่ที่ 90 ตารางเมตรค่ะ และด้านบนที่เป็น Hybrid ไม่ได้รวมอยู่ในโฉนดนะคะ แต่พื้นที่นะคะสามารถใช้สอยได้จริงถึง 47 ตารางเมตรค่ะทุกคน โดยในส่วนของด้านล่างค่ะ คือโอ่โถงมากๆ ตอนแรกที่เข้ามานึกว่าอยู่หมู่บ้านจัดสรรเลยนะคะ ตกแต่งออกมาแล้วยิ่งดูหรูหราด้วย volume ที่เพดานสูงนะคะ แยกออกเป็นด้านล่างจะเป็นห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่นค่ะ ซึ่งห้องนอน master ที่นี่ค่ะทุกคนเป็น double volume เช่นเดียวกันเพดานสูงโปร่งมากๆ ส่วนด้านบนค่ะก็จะเป็นในส่วนของห้องที่จัดเตรียมไว้สำหรับ living room อีกห้องหนึ่งรวมถึง working space นะคะ หรือถ้าใครจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนด้านบนนะคะ ก็สามารถจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนได้อีกห้องหนึ่งเลยค่ะ ถือว่าว้าวมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจห้องนี้นะคะ อยากรู้ราคา inbox มาสอบถาม เพราะว่าจิ๊บมีราคาพิเศษสำหรับลูกค้าอสังหาเรื่องจิ๊บๆด้วยค่ะ
และสำหรับห้องที่เราพาไปดูกันนะคะ เป็นแค่บางส่วนของโครงการนี้เท่านั้นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีห้องที่น่าสนใจอื่นๆอีก อย่างเช่น ห้อง one bed 31 ตารางเมตรที่มีครัวปิดนะคะ แล้วก็ห้อง one bed 34 ตารางเมตรที่มี mini walk in closet ด้วยค่ะ
ก็โดยสรุปนะคะ โครงการ Ideo Rama 9 Asoke เนี่ยเป็นโครงการหนึ่งที่จิ๊บว่าเหมาะกับคนที่อยากจะอยู่อาศัยเองเลยแหละ ก็คือได้ราคาที่ไม่สูงมากนะคะ แล้วก็มีตัวเลือกห้องหลากหลายแบบให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง ส่วนสำหรับนักลงทุนนะคะ จิ๊บมองว่าในย่านเนี้ยคือห้องเนี้ยที่ปล่อยเช่าน่าจะดี น่าจะเป็นห้องไซส์สตูดิโอนะคะ หรือว่า 2 ห้องนอน เพราะมีจำนวนค่อนข้างน้อย และในตลาดเนี้ยไม่ค่อยมีไซส์นี้สักเท่าไหร่ ในเรื่องของค่าเช่าที่นี่จะได้ประมาณ 500 บาท 600 บาทต่อตารางเมตร อย่างสตูดิโอค่ะ เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 13,000 ำนะคะ แล้วก็ไปถึง 2 ห้องนอนอยู่ที่ประมาณ 4-5 หมื่นนะคะ อันนี้ก็ใครที่สนใจอยากจะเช่านะคะ ก็ติดต่อเราได้เหมือนกัน เพราะเราก็มีห้องปล่อยเช่าด้วยนะคะ ที่สำคัญจุดเด่นของที่นี่เลยคือเรื่องของส่วนกลางค่ะทุกคน คือส่วนกลางที่นี่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะซื้อห้องเล็กนะคะ แต่เราก็สามารถที่จะไปมี activity อื่นๆนะคะ ในส่วนของส่วนกลางได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ และโดยสรุปแล้วนะคะ โครงการ Ideo ค่ะ ตามมุมมองของจิ๊บนะคะ ก็เป็นโครงการที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ โดดเด่นแตกต่างนะคะ ด้วยการดีไซน์ใช้ P7 ที่เป็นศิลปินนะคะ ระดับประเทศมาช่วยออกแบบให้ดูมีสีสันมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญค่ะ โครงการนี้นะคะ รายล้อมไปด้วย environment ที่น่าสนใจทั้งเรื่องของการใช้ชีวิต แล้วก็เรื่องของการทำงานเดินทางสะดวกได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น BTS MRT หรือ Airport Link ทางด่วนก็ค่อนข้างง่ายนะคะ และสุดท้ายก็คือเป็นโครงการที่มีโอกาสในการเติบโตในอนาคต เพราะมี opportunity ของเรื่องศักยภาพในทำเลนี้ทั้งภาคเอกชน แล้วก็ภาครัฐที่พัฒนาในย่านอโศกพระราม 9 ให้เติบโตไปนะคะ หรืออ้างอิงได้จากราคาประเมินที่ตอนนี้ในย่านนี้ ราคาประเมินเพิ่มสูงขึ้นถึง 28 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจจะปรึกษาซื้อขายอสังหานะคะ สามารถติดต่อได้ตามเบอร์และไลน์ที่ขึ้นอยู่ในตอนนี้ได้เลยนะคะ และเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารอสังหาโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ อย่าลืมติดตามอสังหาเรื่องจิ๊บๆได้ทุกแพลตฟอร์มนะคะ คราวหน้าจิ๊บจะพาไปชมโครงการไหนอย่าลืมติดตามชมกันค่ะ